Start ชึบ อืม เข้าไหม น่าจะเข้าเนาะ ก็ เอ่อ มาพบเจอกันช่วงเย็นๆนะเดี๋ยวนะ ฟึบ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  อืม นะ ก็ เอ่อ วันนี้นี่ก็จะมาอย่างที่เขียนไว้ข้างล่างเนาะ คือวิธีการสร้าง Head Segmentation เฉพาะหัวนะ อืม เนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีสอนไปแล้วแหละ ในเรื่องของ Head Segmentation แต่ทีเนี้ย เอ่อ ผมจะมาแนะนำแล้วกัน สอนเพิ่มเติมนะครับ ก็ในเรื่องของการเอาหัวของเราเนี่ยเล่นกับเพื่อน สมมุติเรามีเพื่อน เออ บางคนอาจจะไม่มีเพื่อนก็ได้ แต่สมมุติว่ามีเพื่อนนะ เออ เราอยากจะถ่ายคู่กับเพื่อนนะ เดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วหัวสองหัวเนี่ยอยู่คู่กันเนี่ยมันทำยังไง ปกติถ้าเราทำตามคลิปที่ผมแนะนำไปครั้งที่แล้วเนี่ย มันจะได้แค่หัวเดียวถูกไหม ทีนี้เราจะเอาสองหัว สองหัว สองหัวดีกว่าหัวเดียวเอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดู สักครู่ สักครู่ อืมฮึฮึฮึเดี๋ยวขอเปิดตัวอย่างให้ดูก่อน อยู่ไหนนะ อ่ะเจอละ Display Applications ตึ๊ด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 อืม ตัวอย่างที่เตรียมไว้ อ่ะ นี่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 ปุ๊บปั๊บ เห็นหรือเปล่า อืม เห็นอ่ะ สองหัว นะ สองหัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังไม่เห็น นี่ สองหัวเนี่ย เป็นแบบนี้ ไอ้แบบนี้ แบบนี้ ชี้ผิดทางนี้ เออ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดู แต่ว่าจะปิดเสียงเพลงนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ นี่อย่างนี้ กดปุ๊บ เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนาะ นี่ อย่างนี้ อาประเทืองประถือ อาประเทืองประถือ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ผมว่า เออ ก็ดูฟังจนหลอนนะง่ายๆนะครับ แต่ไว้ตรงกลางนิดนึง ให้เห็นชัดๆนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงกล่อมไป เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ นี่ นี่ อาจจะไม่ค่อยชอบฟังผมเท่าไหร่นะ อืม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแป๊บนึงนะ ชึบ อืม นี่ เปิดให้ดูเต็มๆนะครับ เมื่อเวลาที่ส่องเล่นกับเพื่อนเนี่ย หัวก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผม เอ่อ ส่องคุยกับลูกชายนะ เออ หัวมันก็จะอยู่ที่นิ่ง นิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ หายไปบ้างขึ้นอยู่กับ เอ่อ ระยะมุมกล้อง ก็จะสลับไปมานะครับ นี่ก็คือตัวอย่างเนาะ อ่ะ เราไปที่ในส่วนของเนื้อหาเนื้อหา สักครู่ ชึบ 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 อืม ฉันอยู่ไหนนะ Effect House ฟึบ มาแล้ว นี่ นี่เนาะ ผมอะทำเป็นตัวอย่างไว้อยู่แล้ว เอ่อ ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ บนฝั่งที่เป็น Hierarchy ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็คือตัวระบบในการ track ทั้งหมด มุม มุมฝั่งซ้ายตรงข้างล่าง ตรงซ้ายไม่ใช่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีตัว background white นะครับ ตัว background dark นะครับ ก็คือแบ่งครึ่งเนาะ แล้วก็ เอช หนึ่ง เอช สอง นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาบอกตามนี้นะครับ แล้วในส่วนของ background เนี่ย ถ้าดู Access เนี่ย ก็จะเป็นเอ่อตัวของ dark กับ white นะ ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ material material segment นะครับ segment material นะครับเอ่อผมเลือกเป็น segment material สองตัวนะครับ ก็คือแบ่งเป็น segment สำหรับ หนึ่ง หัว หัวที่ หนึ่ง หัวที่ สอง นะครับ อ่า แล้วก็ตัวของ texture ก็คือ import มา สอง ตัวก็คือ head segmentation สอง ตัว เป็นวงเล็บ หนึ่ง กับวงเล็บ สอง นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะบอกให้ทุกคนเตรียมตัวไว้นะ ว่าจะต้องใช้ลักษณะแบบนี้ อ่ะ เรามาถึงจุดที่จะต้องเริ่มทำการสร้างและทีละขั้นตอนนะครับ อืม ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็กด create เข้าไปเลย ตึ๊ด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  อ่า เห็นเนาะ ผมเลือกก่อนอื่นเนี่ย เลือกเป็น เป็น เอ่อ ตรงเนี้ย media preview ตรงเนี้ยนะครับ เลือกเป็น people นะครับ เป็น two people นะครับ แล้วก็จะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ อืม ผมเลือก อ่ะ นี่แล้วกัน ซ้ายขวาให้ขยับหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ ผมไม่ใช้ general ผมลบนะครับ เมื่อกี้ถ้าจำกันได้เนาะ เอ่อ มันจะเป็น image ใช่ไหม ผมก็จะเลือกเป็น ตัวนี้ ชื่อ segment portrait กดเข้ามา โป๊ะ จำมันได้ไหม ก่อน ก่อนเข้า เข้า เข้า เข้าสอนผมมีบอกว่า background มี สอง อัน ก็กด duplicate ไปนะครับ กดคลิกขวา duplicate แล้วก็ใส่ไปนะครับ เป็น หนึ่ง อ่า ใส่ไปเป็น สอง นี่คือไปช้ามากๆแล้วนะ อ่า แล้วก็นะครับ ในส่วนของ background จะต้องแบ่งครึ่ง อืม ครึ่งหนึ่งเป็นสายฟ้าสีดำ ครึ่งหนึ่งเป็นสายฟ้าสีขาว นี่ไปช้ามากแล้วนะครับทุกคนนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนาะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนตรง Inspector นะครับ อืม นะครับ Draw Mode กดตรงนี้ไปนะครับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ Fill แล้วก็เดี๋ยวปิด ปิด background นี้ก่อน ตึ้ง นะครับ อ่า อันนี้ historical ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ H เปลี่ยนดิ อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ tile จะแบ่งครึ่งครึ่ง มันจะมาไหมนะ normal เดี๋ยวนะ ผมก็ลืมเหมือนกัน x y อ๋อ รู้แล้ว ตรงนี้ draw mode โทษที ผิดนะจ๊ะ ผิดนะจ๊ะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ ดูย้อนหลังเนี่ย ตรงนี้ผิดนะจ๊ะ ขอโทษที จำผิด น่าจะเป็น state mode ตรงนี้นะ ไปที่ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เอ่อ โหมด ตุ๊ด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  fill สิ เฮ้ ผมลืมแหละทุกคน ไม่ได้ทำนานลืมเลยนะครับ อ่ะ ลองกดย่อ นี่นี่นะ ลองกดย่ออย่างนี้ดิ ชื่อไม่ได้นะนะ มันไม่ใช่ fill and class อืม อันนี้ได้ แต่ว่าเวลา background มาไม่ได้ อืม นะครับ อันนี้เป็นปัญหาของคนแก่ที่ขี้ลืม ทำไปแล้วแล้วก็ลืม ว่าจะมาสอนแล้วก็ลืมนะครับ เออ ถ้าวิธีง่ายๆเนาะ มันเป็น background อย่างนี้ใช่ไหม ลบแม่งไปก่อน ลบไปก่อนนะครับ ลบไปก่อนจริงๆนะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม image นะครับ image แล้วก็เอาตัว background เนี่ยใส่เข้ามาก่อน แล้วขอลบก่อนนะ อืม แล้วก็เอา background นี้นะ ตรงนี้เนาะ ไปที่ตัวของตัวนี้ texture default เป็น background ไว้ก่อน มันก็มาเหมือนกันน่ะ เออ skin image สร้างไว้ก่อน อืม นี่ก็ทำไว้ตั้งนานแล้วก็แอบลืมนิดหนึ่งนะครับ full and cut draw mode อืม เดี๋ยวก่อนนะ ขอเลือกก่อน ชิป อ่ะ อันนี้แหละ เออ เพิ่งเจอ เดี๋ยวนะ ขอดูนี้ดิ เออ นี่ เลือกตามผมนะ ก็คือเมื่อกี้นะครับ เลือก background texture ตรงนี้เนาะ ไม่ไม่เอาดีกว่า ผมว่า ผมว่านะ เออเออลองดูลองดูนะครับ เมื่อกี้กดโหมดแล้วมันเปลี่ยนโหมดให้ อ่ะ เดี๋ยวนะ ท้าย ท้ายเลือกอันนี้ชึบ อ๋อ มันเปลี่ยนไปเรื่อยเว้ย แป๊บนึงนะ fill อืม ประมาณนี้ จะสังเกตเนาะ ข้างหลัง background ของผู้ชายเป็นแบบนี้ใช่ไหม ผมเลือก บี จี หนึ่ง ชึบ แล้วผมก็ไปที่ Access นะครับ Access เนี่ย เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะเอาไว้ใน description นะครับ ได้ใต้คำบรรยายนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ ทำไว้แล้ว เป็นสายฟ้าเนาะ อันนี้ผมก็เอามาจากคอมพิวเตอร์ผมนะ เอ่อ เป็น APT เป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด two people ไม่เอา เดี๋ยวนะ ผมขอหาก่อนนะ ไฟล์ของผมนี่อ่ะ เอาเป็น dark สองอันนะครับ อ๋อ กิฟไม่ได้เดี๋ยวนะ ต้องเข้าไปที่ import เนาะ แล้วก็ texture sequence อืม เกือบลืมเลย พอไม่ได้ใช้นานก็ลืมเลยเห็นไหมทุกคน กด อืม ไฟล์ที่ผมให้ไว้นะครับ แต่ แต่ถ้าผมยังไม่ให้ก็เดี๋ยวจะ เอ่อ แชร์ไว้ให้แล้วกัน มันก็จะสั่นๆ มันก็จะแบบมีภาพกระดุกกระดิกอยู่มุมขวาตรงที่เป็น preview เนาะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายวิดีโอนะ ก็เลือก บี จี ใหม่นะครับ background แล้วเราก็เลือกไปข้างล่าง ตึ๊ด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 นี่ APT Thunder Dark กดปุ๊บ อ่า มันมีความขยับตุกติ๊กตุกติ๊ก อ๋อ แต่มันใหญ่ไปป่าวะ อ่ะ ถ้าใหญ่เดี๋ยวนะ ผมขอ ปรับตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหม ชึบ อ๋อ อันนี้เป็นเยอะๆ เนี่ย ต้องเลือก draw mode draw mode จริงๆด้วย ผมก็ลืม เอาจริงๆ ทำไปนานๆ มันมีลืม ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่มาดูในไลฟ์นี้นะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะปรับตัวของ เอ่อ Inspector ของ APT Thunder Dark เนี่ย เป็นยี่ เอ่อ เป็น ยี่สิบ ได้ไหม ติ๊ก โอ้ เร็วไป เป็น เจ็ด อ่า ช้าลงแล้ว เจ็ด ช้าลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอดูต้นฉบับที่ผมทำไว้ดิ อ่า ได้แหละ อืม บี จี ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ทบทวนก่อนไปตัว Head Segmentation ที่แยก สอง อัน ก่อนหน้านี้ที่ผมเอาตัว Background มา อันนั้นก็ใช้ได้แหละ แต่ผมลืมนะครับ แต่ไม่ลืม ลืมไม่เป็นไรนะครับ มันใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับ อืม ก็คือใช้ตัว Background บี จี เนี่ย แล้วก็ไปเลือกตัวของ Texture อย่าลืมนะไอตัว Select Image เนี่ย เราสามารถเลือกเป็น Background อยู่ข้างหลัง โดยการที่เลือกของเอ่อตัว Texture ตรงนี้ไว้นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ Portrait เอ่อ Segmentation ก็คือแยกแยกคนให้เราอยู่แล้วนะครับ เพราะ Material มันเป็น Material ตรงนี้นะครับ อืม Final Render Output เนี่ยนะ ขอเลือกหน่อยซิ ชึบ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่เลือกต่อมาคือ draw mode ให้เลือกตรงนี้ fill ตรงนี้ แล้วให้มาขยับตรงนี้ fill range นี่ ปรับไว้ ห้า อย่างนี้จะขยับซ้ายขวาอย่างนี้ได้ อืม เนาะ ถ้าเป็น ศูนย์ ก็ไม่มี แต่ถ้าเป็นเต็มก็อย่างนี้ อ่ะ ทีนี้เราจะทำครึ่งผู้ชายก่อน จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ duplicate มันซะ อืม ทันนะ duplicate มันซะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันสักหน่อยเป็น สอง นะครับ อันนี้เป็น dark ใช่ไหม เราจะเอา white เข้ามา เอาสีขาวเข้ามานะครับ import เข้ามาแล้วก็ texture sequence สีขาว APT น่าจะอันนี้แหละ อืม ลองดูซิเข้ามาไหม ไม่เอา ถ้าเอา Thunder นี้ดีกว่า Thunder ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง กดปึ๊กเข้ามา เข้ามา อืม เข้ามาแล้ว <coughs> ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงดีกว่า H I T White นะ เป็น white เนาะ เมื่อกี้ข้างบนเนี่ย dark เนี่ยเราเลือกเป็น เจ็ด เราก็เลือกเป็น เจ็ด เหมือนกัน ปั๊บ อืม ทีนี้ บี จี เนี่ยมันยังอยู่ตรงฝั่งฝั่งซ้ายใช่ไหม ก็ไม่เป็นไร เรามาเปลี่ยน APT ตรงนี้นะครับ ตรงอย่าลืมนะ กดเลือกสีฟ้าให้มันขึ้นสีฟ้า แล้วมาดู Inspector นี่พูดชัดมากนะ เราก็มาที่ Thunder White มันสีขาวมันจะซ้อนอยู่นะครับ แล้วก็เลื่อนมานิดนึง ตรงนี้ Draw Mode นะครับ Fill ตรงนี้เนาะ เราเลื่อนไป ชึบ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 ให้มันพอดี นี่ มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม มันจะหมุนพร้อมกันแล้วมันแบ่งครึ่งให้ด้วย อ่า อันนี้มันสามารถไป apply อะไรได้หลายอย่างนะ อืม จำมาไว้มันต้องใช้แบบนี้นะจ๊ะ อืม แล้วก็ตัวของ Portrait เนี่ย อืม เราไม่เอาตัวของ เอ่อ Portrait ทั้งตัวเนาะ เราก็เปลี่ยน Head หนึ่ง แล้วก็ Duplicate มัน Head สอง ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ อืม เราไปเพิ่ม เพิ่มตัวของ material material ตรงนี้มีไหม ไม่มีให้เรา มีแค่ segment material หา texture สิ texture เอ๊ะ texture ฉันอยู่ไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีสัญญาณหลุดหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไรหลุดนะ อ่ะ texture เอาใหม่ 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 ไปที่ texture ไปที่ segment texture ไปที่ head ตึ้ง มาแล้วจ้า head มาแล้ว นี่เป็นรูปหัว บก บกไม้บกมือ รูปมือ แล้วก็ใส่ไปหนึ่ง ให้จำให้ได้ว่ามันอยู่ อยู่ อยู่เป็น head หนึ่งนะครับ เราก็ทำการ duplicate มัน อ๋อ duplicate ไม่ได้ ต้อง import ทีละอันเนาะ เอาหนึ่งมา หนึ่งมา แล้วก็มาเลือกตรงนี้ เลือกให้ head เนี่ยเป็นสีฟ้านะ ป้ายสีฟ้าขึ้นมา ติ๊กถูกอย่างนี้นะ inspector ขึ้นมาด้านขวา นี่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  segmentation นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็เลือกมาข้างล่าง มันจะเหมือนตัว access ที่อยู่มุม มุมซ้ายเนาะ ก็กดแบบหนึ่งที จึ๊บ หัวมาแล้ว อืม หัว หัวมาแล้วครับพี่น้อง อืม มีแค่หัวจริงๆนะครับ ทีนี้ผู้หญิงหายไป เอามา head สอง ทีนี้ head สองเนี่ย เราก็ต้องมา import ที่ access นะ แล้วก็มาที่ เอ่อ material material ไม่ใช่ material texture texture material คืออันนี้ ไม่เอา เราเอา texture นะครับ มาที่ segment texture แล้วก็ไปที่ head เหมือนเดิม ปึ้ง นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนเป็นสอง ปึ๊บ นะครับ มันหายไปแล้วผู้ชาย อ่ะ เราจะเอากลับมาเนาะ ไปที่ head สอง นะครับ กดตัวนี้นะครับ เลือกเป็น กดตรงนี้นะ segment นะ จำชัดๆนะ inspector head นะ จำไว้ head เลือก head ก่อน ไปที่ inspector มุมด้านขวา เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ segmentation แล้วก็เลือก texture ที่เราเอาเข้ามา นั่นคือ head สอง กดปึ๊กนะครับ มันจะยังไม่มีอะไร มันจะยังไม่มีอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัว output มันเป็น เป็น output แบบ เอ่อ mesh ใช่ไหม ขอเลือกเป็น เอ่อ ตึ๊ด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  Final output ได้ไหม ไม่มา ชึบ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  เอ่อ filter environment เดี๋ยวนะ building โอ้โห ไม่มาไปใหญ่เลย เอ เดี๋ยวนะ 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 ไอเราก็ลืมซะแล้ว ตึ๊ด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  ฉันทำหายไปไหน กด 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 Z Command Command Z มาไหม ไม่มาอีก Final เอาเป็น เอ่อ Mass Output มาแต่ผู้หญิง ให้มาแต่ผู้ชายเนาะ ผู้หญิงมาเป็นบางครั้ง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอดูที่ตัวของ Adjust Image กดปุ๊บหนึ่งที หัวมาเว้ย Adjust Image Auto Adjust Image กดมาหนึ่งที มาสลับผู้หญิงผู้ชายด้วย อืม จ้ะ เดี๋ยวนะ ตัว head อย่างนี้ใช่ไหม ลองย่อมันดิ ย่อแล้ว ลองย่อ ชิป อ่า แล้วลองดูสิ เป็น head ทั้งคู่เลย head มีสองหน้าเลย อ๋อ ข้างบน นี่ เห็น head หนึ่งไหม กับ head สอง ตรงนี้มันไม่สัมพันธ์กัน มาปรับ ปึ๊ก หนึ่ง อืม นั่นไง ค้นพบปัญหาแล้วครับทุกคน มันไม่สามารถเลือกเป็น head แบบแยก แยกกันไปเลยเนี่ย ได้ เอ นั่นไง แสดงว่าผมต้องลืมอะไรบางอย่างนะครับ อ่ะ รู้แล้ว รู้แล้วทุกคน เห็น segment material นี่ไหม มันมี material ด้วยทุกคน มูย ซึ่ง material เนี่ยนะครับ มันทำงานสัมพันธ์กับตัวของไอตัวไอ image ที่เราไปใส่ตรงเนี้ยนะครับ เราจะต้องทำการ duplicate เช่นกัน กดคลิกขวา duplicate ขึ้นมานะครับ เราเลือกข้างบนเป็น segment material หนึ่ง ข้างล่างเป็น segment material ไม่ต้องวงเล็บสอง ทีเนี้ยตัวที่เป็นตัวที่หนึ่งใช่ไหม เราก็เลือกตรง texture ตรงเนี้ยให้เป็นอันหนึ่งเหมือนกัน ตึ้ง นะครับ แล้วก็อันที่สอง เราก็เลือกเป็นสองถูกแล้ว ต้องมารีเช็คนะ แล้วตรง head ตรงนี้ ตรงนี้เราเลือกเป็นหนึ่งอ่าถูกแล้วอ๋อนี่ material กดไปจ้ะอืมอันนี้เป็นหนึ่งถูกแล้ว อันนี้ head material เป็นสองปึ๊บ อืม แล้วก็ลอง เฮ้ย เลือกแล้วนะ ชึบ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  อืม โปรแกรมมันเออเหลอปะเนี่ย ลองนี้ดิ เปลี่ยนดิ อ๋อ ก็ยังเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่มันไม่ track เออ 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 เอากับมันสิ เอากับมันสิ เอากับมันสิทุกคน Head เหมือนกัน อ๋อ นี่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  ต้องอันนี้ด้วย มันมีความลึกลับซับซ้อน เห็นไหม Head Segmentation อันนี้เป็นศูนย์อยู่ กดดึง กดศูนย์ออกปุ๊บ อันนี้ศูนย์ อืม Adjust Image ลองดูสิ ลองดูสิ ตึ้ง นี่ Auto Adjust Image Auto Adjust Image กดไป อ่า เนี่ย กดติ๊กถูกไว้ตรงนี้ มันก็จะมาตรงนี้ เห็นไหม อ่า นักเรียนสงสัยตรงไหนไหม นี่คือสอนกันหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงเลยนะ ถึงจะสอนแล้วงงๆกับตัวเองก็ตามเถอะ เพราะมัน detail มันเยอะ มันมีความสัมพันธ์กันไปหมดนะครับ อืม มันมีความสัมพันธ์กันไปหมดนะครับ ตั้งแต่ตัวของ บี จี เนาะ มันจะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ Head นะครับ Head ตรงนี้นะครับ จำไว้เลยนะนะครับทุกคน จำเลย อ่ะ จดและจำนะครับ เวลาที่เราจะสร้างตัว segmentation ไม่ว่าจะเป็น body ร่างกายหัว แต่เราโฟกัสที่หัวนะครับ เราอยากจะแยกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบแยกหัวสองคน สมมติต้องถ่ายสองคนเนี้ย เราจะต้องทำการสร้างอยู่ประมาณ สองสาม ส่วน ส่วนแรกนะครับ มาดูนี้ มันจะมี auto ตัวของ Access ขึ้นมาที่เรียกว่า segment material นะครับ มันจะไม่มี หนึ่ง สอง สาม มัน มันมีอันเดียว เราต้อง duplicate มันด้วย พอ duplicate เสร็จเนี่ยนะครับ ตัวของ texture ตรงเนี้ย เราจะต้องสร้างตัว ไม่ใช่ import ตัว head segmentation จากในส่วนของ texture ตรงนี้เอาเข้ามาที่เขียนว่า head นะครับ ทั้งหมด สอง อัน แล้วก็เปลี่ยนข้างหลังเป็น หนึ่ง กับ สอง แค่นี้จบ แล้วก็ อืม เราก็ต้องมา set up ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วย ถ้าเราไม่ set up ตรง segmentation มันจะเป็นยังไง เอ่อ ขึ้นเป็น none ได้ไหม ตึ๊บ อืม มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> มันก็มาเต็มขนาดนี้ ซึ่งเราไม่เอา เราจะเอาแค่หัวจริงๆ หรือ ลอง portrait ดิ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ลองให้เห็นนะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ไปเอาอันส่วนที่เป็น เห็นไหม head head หนึ่ง เราก็ head หนึ่ง ปึ๊บ ตามนี้เลย ง่ายไหม อืม ไม่ง่ายนะแต่งง เชื่อเหอะทุกคน นะ ไม่ง่ายแต่งง อืม ตรงนี้มีตรงไหนสงสัยไหม เดี๋ยวจะตอบให้ในไลฟ์เนี่ย คนมีคนดูอยู่สามคน อืม ตั้งแต่ ทำไลฟ์มาครับ ก็มีคนดูประมาณสามคน ไม่รู้คอมเมนต์ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเข้าไป set up ตัว YouTube แป๊บหนึ่งดูซิว่า ผมไป set up อะไรไว้หรือเปล่า เพราะบางทีก็ลืมแหละ set up แบบปิดคอมเมนต์อะไรเงี้ย ไม่ลืมหรอกแต่ตัว ระบบเนี่ยมัน มันยังไงนะเนี่ยนะ ตึ๊ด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 รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตึ๊ด มีเปิดคอมเมนต์ไว้ป่ะนะ ชึบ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  Education อ๋อ on อยู่นะ คอมเมนต์ on อยู่นะครับ เอ่อ on อยู่แหละ อ่ะ ลิงก์ผมก็มีให้แล้วนะ ไอ้สายฟ้าที่อยู่ข้างหลังอะ เออ ลอง ลอง ลองไปดู ลองไปดู นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อยสิ ถ้าไม่มีคอมเมนต์เนี่ย เดี๋ยวผมคิดว่า วันนี้น่าจะประมาณนี้แหละ ทุกคน เออ เดี๋ยวนะ มีกดแชร์ เออ วันนี้น่าจะประมาณนี้ อืม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ช่องอยู่ต่อนี่ มีบริจาค อันนี้ อันนี้แล้วแต่เลยว่าจะบริจาคเท่าไหร่ นี่ อันนี้ นะครับ อืม เพื่อให้ช่องมัน มีรายได้นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ อันนี้แล้วแต่เลย ผมว่าอันนี้ผมเพิ่มเสียงดังแบบ น่าจะโคตรดังอ่ะ เออ เพราะเห็นมีหลายคอมเมนต์บอกว่าเสียงผมมันไม่ดังเนาะ อันนี้ก็น่าจะดังชัดเจนเนาะทุกคน ยังไงเนี่ยเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวก็จะมาสอนอีกแหละ เมื่อมีเวลานะ วันนี้พอดีมันมีเวลานะครับ เออ รออะไรหลายๆอย่างจาก จาก จากการ เอ่อ ทำงานประจำ เราก็มีตรงนี้ทำ แค่มันน่าจะเป็นส่วนของ passion อะ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็แล้วแต่จะบริจาค <laughs> เอางั้นละกัน อืม วันนี้ พอแค่นี้แหละ น่าจะพอสมควรและครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีคนถามว่า มีเปิดคอร์สสอนไหม มีนะครับ มี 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 ก็ถามกันเข้ามาใน แอปฟ้าแล้วกันนะ มีเพจ Nat Thailand อยู่ อืม ว่าเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป คุยกันได้ ต่อรองกันได้ ถ้ารับได้ก็คือรับได้ ถ้ารับไม่ได้ก็จะบอกนะครับ อืม บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้า อี พี ที่เท่าไหร่ อี พี ที่สามสิบสาม อันนี้ อี พี สามสิบสอง บ๊ายบาย อย่าลืมบริจาคกันด้วยนะ เดี๋ยวช่อง ช่องปิว <laughs> ปิวเขาไม่มี ไม่มี ไม่มีตังค์